ดูดูดู ทำท่าอ่ะนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะครับ โอ้โห
อยู่บ้านก็ได้
อะ
เอาไปบอกอยู่บ้าน
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวไปปอก โอ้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 ยเช็ดน้ำตาให้ลูกชาย โอ้ยไม่ได้กลัว ผมไม่ได้กลัวขนาดนั้นพ่อ
ตายตาย
ผมไม่ได้กลัวขนาดนั้น
ย่านเข็มย่านเข็ม
ดูเข็มฉีด มาค่ะสวัสดีนะคะ ตอนนี้น้องมิ่งก็มารอฉีดตูดค่ะ ฉีดยาบำรุงนะคะบำรุงร่างกาย ให้กินได้เยอะๆกว่านี้
ยาหน่อยเอายา เอาขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับก่อนเร็วครับ
หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาขอบคุณครับ ได้ไหมคะ
กัดนิ้วเหรอ
ไม่เป็น
กินยาปลอบใจก่อนเออกินกล้วยปลอบใจก่อน กินกล้วยปลอบใจ
เอา ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเข็มไม่ใหญ่หรอกไม่ต้องร้อง
ตาวัยรุ่นไหมเปา วัยรุ่นไหม อย่าลน
หมอจะมาแล้วหมอจะมาทิ่มตูดแล้วเตรียมตัวลูก
ทำใจร่มๆไว้ ทำใจร่มๆไว้ครับ อาบน้ำมาหล่อๆอาบน้ำหล่อๆครับ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องที่มันไป
อุ้ย อากอดกอดกอด โอ้โห กี่ปีแล้วคะนี่ กี่ปีแล้วคะ70ป้า72 ปีแล้ว คุณยาย ใช่คุณยายไหม คุณยายเนาะ คุณยายแข็งแรงมากเลยนะคะ72แล้วนะคะ72 ขวบแล้ว คุณยายโดนไป1 เข็มแล้ว คุณยายบอกกินข้าวไม่อร่อยเท่าไหร่ต้องมาโดนเข็ม อ่ะส่งเสียงหน่อยเลย ส่งเสียงหน่อย
กลัวเข็มไหม
กลัวไหม
เสียงหน่อยว่าเสียงหน่อยกลัวไหม กลัวไหม
กลัวเข็มไหมพ่อถามน่ะ ไม่กลัวหรอกครับ
มาแล้วหมอมาแล้ว
<laughs> โอ้โหมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะคะ
ชื่ออะไร
มิ่งมงคลค่ะ
หมอฉีดยา
คุณหมอบอกขอฉีดยาหน่อยนะครับ เฮ้ยดูดูดู ทำท่าอ่ะนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะครับ โอ้โห เก่งมากเลย อุ้ยไม่ใช่ร้องแล้วเหรอ อุ้ยไม่ใช่ร้องแล้วเหรอ <laughs> เจ็บไหม <laughs> โอ้โห
ร้องให้ไหมร้องให้ไหม
เอ้ยเอ้ยชิลมากเลย ชิลมากเลยพ่อ
ว่าจะร้องไห้แล้ว
<laughs> เอ้ยไปแล้วไปแล้ว ฉีดเสร็จแล้ว <laughs>
ทักทายพี่ก่อนเร็วทักทายพี่ก่อน
หยาดหยาด
ทักทายพี่ก่อนเร็วทักทายพี่ก่อน
พี่กลัว พี่จะกลัวไหมเนี่ย
ทักทายพี่ก่อน
สวัสดีคุณแม่วาสนานะคะอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ทักทายพี่ก่อนอ่ะจุ๊บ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 ไอ้จุ๊บถอยถอยถอย
น้องกลัวน้องกลัวน้องกลัว ซื้อมะม่วงหน่อยค่ะ
เอามาลงนะลุงมามานะ
อ่ะมีรางวั
เดี๋ยวนะมาลง
ลคนเก่งนะคะรางวัลเด็กเก่งมะม่วง10 ลูกนะคะ
มาลง มาลง
แถมน้ำได้
มาลงมาลงมาลงดิ มาลง มาลงดิ มาลงดิมาลง
อ๋อ ใช่เหรอคะ ไม่รู้เลยค่ะแม่สา
มาลงดิมาลง
เอ้ยเอ้ย นั่งรอนั่งรอครับนั่งรอนั่งรอ
เอาไปปอกที่บ้านก็ได้
อ่ะ
เอาไปปอกที่บ้านเท่านั้นก็ได้
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวไปปอกเองที่บ้านก็ได้นะคะ
เอาโบกโบกโบก
อย่าเพิ่งเข้ามาบุกนะลูก <laughs> นั่งรอใจเย็นๆนั่งรอใจเย็นๆอะ
กินขนมรอไหมพี่มิ่ง
<laughs> เออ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 
นี่มาจับข้างหน้านี่มา
จับข้างหน้าจับข้างหน้า เฮ้ยกลัว
จุ๊บน้องจุ๊บน้อง เอ้ยน้องกลัวอะไรวิ่งจุ๊บน้องถอยถอยลูกถอย
น้องกลัวน้องกลัว
เอา
น้องกลัว
ถอยถอย ถอยมา
10 หน่วย10 หน่วยเดี๋ยวไปปอกเองก็ได้ <laughs>
แถมลูกหนึ่งจัมโบโก
แถมลูกหนึ่ง <laughs> เท่าไหร่คะ
แถมลูกหนึ่ง
แม่เจ้าของร้านนะคะแม่ค้าเจ้าของร้านมาป้อนเองเลยขี้อ้อนขี้อ้อนนะคะ <laughs>
แต่ว่าได้เฮ้ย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 เอาเจ็บขาเจ็บขาเจ็บขาจังไหนเอาเจ็บขา มา พอแล้วมั้ง ไปกินบ้าน ไปกินบ้าน